Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you get
สวัสดีครับไอ้เฮ้ยกับผมรายการ Demon X Plus กับผม Zoom Power นะครับผมนะเมียวก็วันนี้ระหว่างเล่นจะไม่พูดเหมียวนะครับเพราะเดี๋ยวเสียงมันเล็กลงเดี๋ยวโดนหาเป็นเกย์อีกมีน้องหาเป็นเกย์ไอ้เหี้ยเฮ้ย แง่แง่ไม่เอานั่นก็ นะ นี่ก็คือเกม สลินดี้คุง นะครับเราก็จะมาหากระดาษกันนะ ใช่ไหมภาคนี้จะไม่ผิดเห็นเขาเล่นกันกระดาษ8แผ่น เราก็จะเลี้ยวขวามาตรงนี้ก่อนเลย ทำไมไฟฉายรูมันเล็กๆ แล้วเสียงอะไรมันฮึมฮึม <laughs> ไอ้นี่ไม่ได้หากระดาษนะอยากหาทางออก โอ้ย ไปทางไหนดีล่ะ ไปทางไหนดีครับผม ดูแล้วน่าจะเป็น ห้องคอมหรือไง นี่น่าจะเป็นเครื่องไฟ เปิดไฟได้ไหมเนี่ย อ่ะอ๋อแผ่นเหลืองๆแดงๆเนี่ยนะ โอ้โหภาคนี้ ไม่ใช้กระดาษ A4 ภาคกันก่อนถ้าจำไม่ผิดจะเป็น แผ่นขาวๆสงสัยกระดาษจะหมด นะ ทางนี้ ทางนู้น โอ้ตกใจ นึกว่ามันนั้นน่ะนึกว่าเซเลนดี้มันเฮ้ยเซเลนดี้คุง เห็นมันยาวๆเหมือนกัน หืมไฟกระพริบ ไม่เอาอย่าเพิ่งออก ขอหาได้สัก 3-4 แผ่นก่อนได้ไหมอะ เฮ้ย อะไรโอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแววสองอันแล้วเมียวอ้าวลืม พูดเหมียวอีกแล้ว ก็ ถามว่ากลัวไหมเออเถอะสุดๆ ทางโล่งจังเลย ก็ยังไม่มี ก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ไม่ไม่ อย่าโอ้ยยังเก็บไม่ นะ ได้แค่3แผ่นเองโอ้โห สงสัยต้องมี part หน้าแล้วล่ะนะนั้น part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับ Demon X Plus กับผม Zoom Power ลาไปก่อน บ๊ายบาย